สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ยี่สิบห้าค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์สิบห้าไปตามแนวทางเลขของปู่สมชายค่ะ ปกติปู่จะมาแต่ตองวดเพิ่นก็ว่าเลขมันหลุดโพดลูกหลาเอ่อปู่ก็อยากซ่อมเบิงแต่ว่า ปู่ว่า ปู่นี่บ่ถอยอยู่แล้วค่ะ เพิ่นก็ย้าน เอฟ ซี เสียเงินเนาะค่ะ ปู่บ่ถอยแต่ว่า อยากซ่อมเบิ่งสูตรเดี๋ยวนี้ปีนี้หลุดมาสามงวดแล้ว ปู่ว่าหลังจาก ทุกปีหลุดเทละงวดค่ะท่านผู้ชมปีละงวดค่ะ อ่าเลขเด่นสองตัวเพิ่นเนาะค่ะ งวดว่าหันกะหลุด งวดที่ออกสี่หนึ่ง อ่าหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชมก็เข้าต่อมาหลุดค่ะท่านผู้ชม ค่ะต่อมาหลุด ค่ะงวดว่าหันกะแต้มเดียวค่ะ เอางวดนี้น้ำเชี่ยขอปูเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นว่าคือนั่นตามปูให้แท้ค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยบอกกับปูหลังไม่ว่า เอาปูงวดนี้ลองเบิ่งก่อนค่ะงวดนี้เฮาบ่เข้าจะค่อยจะซ่อมเบิ่งสูตร จักสองงวด ก่อนจะค่อยจะมา อ่าปล่อยแนวทางให้น้ำเชี่ยกับ เอฟ ซี อีกค่ะ งวดนี้ก็เลยคุยกันแล้วค่ะว่าสิปล่อย ลองเบิ่ง งวดสัญจรนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของปูน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณแนวทางของปูเด้อค่ะไปรับชมรับฟังปู่สมชายกันเลยเด้อค่ะ ปูกราบนมัสการค่ะ
อ่าลูกเจริญพรลูกเจริญพร
<laughs> เป็นจังไดค่ะปูฝนตกว่ายุ่งเทพค่ะ
เออมึงมึงคืนที่ตกมันคืนเลยลูก
อันเป็นหูบท่วมบ่ค่ะปู
ตก ฮะ
เป็นหูบน้ำมีจังน้อยบ่ค่ะ
ว่าว่าจะไหนลูกล่ะ
อันน้ำเป็นตะท่วมบ่ค่ะปู
โอ้ยกรุงกรุงเทพก็ท่วมดอกลาปีนี้พวกท่วมดอก
อื
เออแต่แต่ของไอ้แต่ของกูบอลนี่ไอ้ไอ้
มค่ะ
ล้นมาแล้วจ้ะล้นมาแล้วปิมวัดแล้วว่าจ้ะจ้ะ
อืมค่ะ
เออ
อัน น้ำเชี่ยกะถาปูอยู่อันว่าปูคือบ่มา
วันวันที่วันที่โทรไปบอกลูกโอ้ยมันมันติดต่อลูกหลายว่าว่ามันมันบ่เข้าเว้ยจ้ะ
<laughs> ค่ะ
จับแล้วจับอีกจับโทรศัพท์อีกโทรไปบอกโอ้ยงดแต่งวดแต่หน้าไว้หน่อยจ้ะจ้ะ
งวดจักงวด เอาอัน งวดนี้ถ้ามันเป็นจังไดคันคันมันหลุดเฮาก็จะค่อยเบรกก่อนก็ได้เนาะปูจักสองงวด
เออจ้ะจ้ะลูกหลานโตงวดนี้ร้องมึงเด้อเจ็ดกับเก้าเด้อลูกหลานเด้อ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าคันงวดนี้เขายาวไปอีกนะค่ะปู
จ้าลูกจ้า
<laughs>
เขาก็ขอลงหลวงปู่ก็ซื้อตามตามตามสูตรหลวงปู่นี่แหละซื้อซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยมาจ่ายจ้ะ
ค่ะ เจ็ดกับเก้าประกบคู่นะค่ะปู่
อ๋อประกบคู่หลานเด้อประกบคู่ไอ้ไอ้จำมันที่เบิ้ลลูกหลานคนนี้ออกสัญจรน่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเด้อลูกหลานเด้อ
เจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด จ้าเก้าสามกับเก้าห้าลูกหลาน
ค่ะ เก้าสาม เก้าห้า
ก็เก้าห้าจ้ะ เออจ้าจ้า
ค่ะ
เออเอาสามตัวป่ะ
เอาอยู่ค่ะปู่
อ่าลองลองมาเด้อเอาเอาเอาห้าเก้าสามลูกหลาน
ห้าเก้าสาม
เจ็ดเก้าห้าลูกหลาน
เจ็ดเก้าห้า
เออคันคันคันรักไอ้คันรักเจ็ดก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดเด้อลูกหลานเด้อ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
เออเออก็ก็สี่เจ็ดหนึ่งลูกหลาน
กับหยังก่อนค่ะปู่
สี่สี่เจ็ดหนึ่งจ้ะ
สี่เจ็ดหนึ่ง
เออนี่แหละลองลองมึงหลวงปู่ก็ซื้อตามนี่แหละลูกหลานที่บอกไปเนี่ย
โอ้แตกแก้งวดเนี่ยเธอเลขสามตัวเนี่ย
แต่ถึงว่าถึงว่าแต่โอ้ย
ค่ะ
โอ้ปีมันไม่เคยรุดปะนี่นะปีนี้รุดสามเดือนแต่ไม่ก็เรื่อง
<laughs> ปีนี้หลุดสามงวด
เออเลยไม่ต้องคิดโอ้ผมก็โทรไปบอกลูกหลานหรอกเว้ยไปงวดจะงวดก็น่าว่าบอกเรา
เป็นจังหวดอัน เอฟ ซี มันก็ถามหาอยู่ค่ะปู่ว่าเอ้าปู่สมชายคือมาแต่ตองวดคือนั่นมาแต่น้ำเชี่ยว่าซั่นเด้ค่ะปู่
โอ้ปกติถ้ามันเข่าหลวงปู่ก็โทษแต่มันออกเลยแหละเนาะลูกหลานเนาะแต่หวยมันพวกเขาเกิดจากพวกเย็นบางทีญาติโยมเห็นหน้าตามน้ำแล้วเขากี่บาปน้ำโอ้ยตัวญาติโยมเนี่ยบาปแล้วมั้งเนาะ
<laughs> ค่ะเพิ่นเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็บ่อยากสิบอกค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำเชี่ยก็คุยกับปู่แล้วว่า ถ้าเบิ่งงวดนี้คันงวดนี้เข้าสิยาวไปเนาะค่ะปู่
เออจ้าจ้าลูกหลานกันเข่าไปหนาวเลยอีกหนาวอีกจ้าจ้าลงมึงจ้า
ค่ะ ถ้างวดนี้หลุดก็คุยกับปู่ว่าอันเบรกสองงวดพอเด้อค่ะปู่
จ้าจ้าลูกหลานจ้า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 ลูกหลานจ้าจ้า
ห้ามเบรกเกินนี้ค่ะน้ำเชี่ยก็บอกกับปู่แล้วค่ะ
โอ้ยมันหวยหวยมันรู้สึกมันอยากอายโดยเป็นตัวอ่ะโยม
มันอยากอาย
นะจ้าจ้า จ้าลูกหลาน
<laughs> มันอยากอาย เอ้าบัดนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เนาะค่ะปู่
จ้าจ้าลูกหลานเด้อหลวงปู่ขอให้ลูกหลานเด้อครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะลูกเด้อมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาเบียดเบียนลูกเด้อจ้าลูกจ้าบัง
สาธุค่ะ ค่ะ ปู่น้ำเชี่ยลืมถามปู่ว่าเลขสองอันสองตัวนี่ปู่เน้นตัวไหนค่ะ
จ้า เน้นเข้าสามลูกหลาน
เก้าสาม
เออเข้าสามก็เจ็ดเจ็ดแล้วลูกหลาน
เก้าสามกับเจ็ดเจ็ดค่ะ
เออสัญจรนี่มันออกเคยออกเบิดแล้วลูกหลานก่อน
ค่ะเลขสามตัวล่ะมักตัวไหนแห้งพิเศษค่ะ
ไอ้มาเข้าสามลูกหลาน
ห้าเก้าสาม
ก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดลูกหลาน
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
เออตัวนี้แหละสองตัวหลวงปู่ซื้อไว้แล้วลูกหลานเนี่ย มันหลวงปู่ให้ให้ลูกหลานไปตัวไหนหลวงปู่ซื้อตัวนั้นนะลูกหลานเนี่ยซื้อไว้แล้วไปบอกลูกหลานเนี่ย
อืมค่ะ อื มค่ะเอาให้ปู่อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะปู่
จ้าลูกจ้าจ้าจ้าเจริญพรได้ลูกเด้อจ้าจ้าเอาสุขกายสุขใจบุญรักษาความสุขของลูกตลอดไปได้ลูกเด้อจ้า
ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่ สา ธุค่ะปู่ เอาค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเพิ่นหลุดเพิ่นหลุดแม่เฒ่าแบบว่า แต่ว่าปีนี้ปู่หลุดก็คือ หนึ่งสองสามงวดแล้วปีนี้
ครับ
ค่ะ แต่พูดถึงก็บ่บ่ได้หลุดต่อเนื่องเนาะ พักหลังมาเริ่มสิแบบว่า เข้างวดเว้นงวดจังซี้นะ
ครับ
นี่ค่ะปู่ งวดนี้ถ้าหลุดเพิ่นสิเบรกปรับปรุงสูตรก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่างวดว่าหันก็แต้มหนึ่งเนาะโอ้เสียดาย งวดนี้ได้เจ็ดกับเก้าเด้อค่ะ ปู่ค่ะ ปู่เพิ่นให้เจ็ดกับเก้าค่ะ วิ่งเจ็ดกับเก้าบนล่าง ปู่เพิ่นก็ให้แบบนี้มาแต่ไรแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่ปีใหม่มาพุ่นค่ะสองตัวบนล่าง นี่ล่ะเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะปู่เขางวดเอ่อเนาะเฒ่าเนาะงวดได้บ่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ประกบสี่คู่แค่นี้ล่ะ เขาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ เจ็ดเจ็ด เก้าสามเก้าห้าค่ะ มักเจ็ดเจ็ดกับเก้าสามเด้อค่ะ สามตัวบนห้าเก้าสามเจ็ดเก้าห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ มักห้าเก้าสามศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ โอ้จำได้แล้ว งวดนั้นที่ปู่ได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ เข้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เอฟ ซี ถามหาอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยก็ไล่หาน้ำเชี่ยอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขว่าเขาเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะค่ะ <laughs> เลขหลุดค่ะ เอาคลิปต่อไปมาเบิ่งน้ำเชี่ยสิวิเคราะห์เลขสองสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขสองสำนักที่เดินดีค่ะ
ครับ
บนเท่านั้นเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว <laughs> ปู่เพิ่นว่าเลขนั้นว่าเขาก็อยากอาย เอฟ ซี เนาะค่ะ เอาลองเบิ่งอีกสักงวดกันนะคะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางประกอบควบคู่กับสำนักอื่นไปก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าปู่ตอนนี้หลุดเข้าหลุดค่ะ เดี๋ยวนี้บ่บ่ได้เข้าต่อเนื่องคือจังสุเทียค่ะท่านผู้ชม ค่ะบ่ได้เข้า ต่อเนื่องคือสุเทีย ค่ะลองเบิ่งงวดนี้ถ้างวดนี้ปู่หลุด อ่าน้ำเชี่ยเว้ากับปู่ก็สิขอเบรกจักสองงวด ปรับปรุงสูตรค่ะ ถ้าเข้าก็สิยาวค่ะ ปู่เพิ่นก็ มัก สิโทรมาหาแต่ต่องวดพุ่นเนาะค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยเป็นผู้โทรไปค่ะ เพราะว่าปู่ก็ว่า จับโทรศัพท์หลายรอบแล้วว่าสิโทรหาลูกหลานก็ ว่างวดนี้เบรกก่อนค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยโทรไปถามปู่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อ คลิปต่อไป มาเจอกันกับเลข อ่า เด่นบนเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขเด่นบนค่ะ ประกบคู่กันนี่ ที่ผ่านมานี่ก็แม่นเด้อค่ะ แม่นมากค่ะ ไปแต่สิบกับหน่วยค่ะสองสำนักนี่ค่ะ คลิปต่อไปเด้อค่ะ เลขบ่หลายคู่พร้อมบนอย่างเดียวพร้อมค่ะท่านผู้ชม บนอย่างเดียวน้ำเชี่ยไปนั่งเหตุการณ์บ้านมาแล้วค่ะสองสำนักนี่ค่ะ สองสำนักนี้ค่ะ เอ่อ แล้วเดี๋ยวน้ำเชี่ยเสียมาสรุปเลขวิ่ง ตัวเดียวที่ชนกันหลายสำนักบนเด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะ เหตุการณ์บ้านมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ เอาคลิปต่อไปอย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาเบิ่งกันน้ำเชี่ยจะประกบเลข สองสำนักเด้อค่ะ เลขบ่หลายคู่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขของปู่สมชาย สวัสดีค่ะ